ต่อจาก ตอนที่สามนะครับ ทีนี้เรามาต่อในตอนที่สี่ในเรื่องของบทที่สี่ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน นะครับ ทีนี้เรามาถึงหัวข้อที่สี่ก็คือหัวข้ออัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงาน นะครับ อัตราส่วนในการแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงานตัวนี้ เขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงความสามารถของการบริหารสินทรัพย์ได้แก่ลูกหนี้สินค้าและสินทรัพย์หมุนเวียน นะครับ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นว่า บริษัทหรือธุรกิจนั้นบริหารสินทรัพย์เหล่านี้ให้เกิดประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเดิมนะครับ ตัวอย่างของบริษัทมาลีจำกัด นะครับ ทีนี้ เราดู นะครับ สูตรแรกก็คือ การ วิเคราะห์อัตราส่วนหมุนเวียนของสินทรัพย์รวม นะครับ สูตรมาจากรายได้จากการขายสุทธิ หาร สินทรัพย์รวมเฉลี่ย เหมือนเดิมครับ เฉลี่ยครูสอนไปแล้ว นะครับ ครูอธิบายไปแล้วอ่ะถ้าเราลองย้อนกลับไปดูคำว่าเฉลี่ยครูอธิบายไป ตรงนี้ นะครับ วิธีการทำให้เฉลี่ย คือตรงนี้ครับ สินทรัพย์เฉลี่ยอยู่ไหนอะ อ่ะเดี๋ยวลองทำดูก็ได้นะครับ เราดูนะครับ สินทรัพย์รวม นะครับ นี่นะ ห้าศูนย์แปด กับ สี่ห้าห้า นะครับ เราก็ลองมาคำนวณดู นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ห้าศูนย์แปด บวก สี่ห้าห้า หารด้วย สอง นะครับ นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดู นะครับ ห้าศูนย์แปด บวก สี่ห้าห้า หารด้วย สอง นะครับ ได้ยอดนี้ อันนี้คือยอดสินทรัพย์ของปี ห้าหนึ่ง นะครับ รวมสินทรัพย์ บวกกับรวมสินทรัพย์ของปี ห้าสิบ นี่คือวิธีการทำเฉลี่ย นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สองก็คืออัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์ นะครับ อัตราหมุนเวียนของเงินทุนหมุนเวียน นะครับ อัตราหมุนเวียนของเงินทุนหมุนเวียนหาได้จากรายได้จากการขายสุทธิ นะครับ หารด้วยเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานเฉลี่ย ทีนี้รายได้จากการขายสุทธิเรารู้แล้วว่ามันมาจากไหน มันก็มาจากยอดตัวนี้ มันมาจากยอดตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่มันมาจากยอดตัวนี้ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องหา นะครับสิ่งที่เราต้องหาที่เรายังไม่รู้ นะครับก็คือตัวนี้ เงินทุนหมุนเวียน เฉลี่ยทีนี้เราดูสูตรครับ เขาบอกว่ามันหาจากสินทรัพย์หมุนเวียน นะครับ ลบกับเงินลงทุน ชั่วคราว นะครับและเงินสด มันตกไปนะครับนักเรียนต้องใส่เงินสดเพิ่ม เงินสด อ่ะข้อมูลมันเป็นสองวงเล็บแบบนี้ครับเงินทุนหมุนเวียนนี่คือหนึ่งวงเล็บ แล้วก็ลบอยู่อีกหนึ่งวงเล็บตรงนี้ นะครับลบอยู่กับตรงนี้ อ่ะ เราลองมาแทนค่าในสูตรนะครับเขาบอกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนลบเงินลงทุนชั่วคราวและเงินสด ลบหนี้สินหมุนเวียนลบหนี้สินระยะสั้นหรือ หนี้สินระยะยาวที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ นะครับตอนแรกเราหาสินทรัพย์หมุนเวียนก่อนเราย้อนกลับไปหาสินทรัพย์หมุนเวียนครับ นี่คือสินทรัพย์หมุนเวียน เมื่อเราบวกสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วนะครับมันจะได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน สูตรเขาบอกให้ลบอะไรลบตัวแรกคือลบเงินลงทุนชั่วคราวเราดูคือ เราดูสิครับเงินลงทุนชั่วคราวคือตัวนี้ ลบอะไรอีกและเงินสดคือลบตัวนี้ครับดังนั้นเราลบออกสองตัว นะครับก็คือ สองหมื่น กับอีก สองหมื่น ในวงเล็บแรกนี่คือวงเล็บแรกนะครับได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งแสน สองหมื่น แปดพัน นะครับวงเล็บแรก สองหมื่น อ่ะทีนี้เรามาดูวงเล็บที่สองที่เขาให้เราหา อ่ะคือตัวนี้ หนี้สินหมุนเวียนลบกับสินทรัพย์ระยะสั้นขอโทษครับหนี้สินหมุนเวียนลบกับหนี้สินระยะสั้นลบกับหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปี นะครับจำนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่งบการเงิน อ่ะ ตัวนี้คือหนี้สินหมุนเวียนใช่ไหมครับ รวมแล้วมันได้ สี่แสนหกหมื่น เราหาหนี้สินระยะสั้นซิมีไหม อ่ะไม่มีหนี้สินระยะสั้นเท่ากับมันลบอยู่กับศูนย์ใช่ไหมครับ ไม่มี เงินให้กู้ยืมระยะเอ้ยขอโทษครับหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีก็ไม่มีดังนั้นคำตอบของ วงเล็บที่สองก็คือคำตอบนี้ วงเล็บที่หนึ่งคือคำตอบนี้จากนั้นเอาสองตัวนี้มาลบกันครับ อ่ะเราลองไปแทนค่าในสูตร นะครับวงเล็บที่หนึ่งที่เราหาได้เนาะ มันคือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลบกับ สี่หมื่นแปดพัน ของวงเล็บที่สอง นะครับลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลบกับ สี่หมื่นแปดพัน มัน ขอโทษไม่ใช่ สี่หมื่นแปดพัน มันคือ สี่หมื่นหกพัน เอาใหม่นะครับ ลบกับ สี่หมื่นหกพัน อ่ะ เท่ากับ แปดหมื่นสองพัน คือยอดนี้ อ่ะ อันนี้คือปีห้าหนึ่งครับอันนี้คือปีห้าศูนย์ปีห้าศูนย์หาเหมือนกัน นะครับนักเรียนลองแทนค่าเหมือนที่ครูแทน นะครับเหมือนแทนค่าเหมือนที่ครูพาทำแบบนี้ นะครับ เอาตัวนี้ลบเงินสดนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนลบเงินสดลบ เงินลงทุนชั่วคราวนะครับตัวนี้เอาหนี้สินหมุนเวียนลบเงินกู้ระยะสั้นเงินกู้ระยะสั้นไม่มีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็หนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีก็ไม่มีอยู่แล้วดังนั้นก็เหลือเอาแค่เอาตัวนี้ครับ นักเรียนลองทำดูนะ ก็คือเอาตัวนี้รวมกัน แล้วลบด้วยสองตัวนี้ จากนั้น เมื่อนักเรียนเอาสินทรัพย์ตัวนี้ รวมกันแล้วหักด้วยสองรายการนี้เสร็จปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งหรืออีกวงเล็บหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องเอาตัวนี้รวมกัน นะครับนักเรียนลองแทนค่าดูนะครับนักเรียนจะได้ยอดนี้ นะครับ ยอด หกแสนขอโทษครับ หกหมื่นสามพัน จากนั้นเอาสองยอดนี้รวมกันแล้วหารด้วยสอง นะครับคำตอบคือเป็นยอดนี้คำตอบข้อนี้ตอบเป็นเท่า นะครับตอบเป็นเท่า นะต่อไป สูตรที่สามครับ สูตรที่สามก็คือการหาอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ นะครับ อัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ หาได้จากรายได้จากการขายเชื่อสุทธิ นะครับถ้าไม่มีขายเชื่อก็ยอดขายเนี่ยนี่คือยอดขาย นะครับหารด้วยลูกหนี้สุทธิโดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยสอนไปแล้วนะครับลูกหนี้เราน่าจะรู้จักดังนั้นไปแทนค่าดูนะครับ ไม่ยาก เนาะคำตอบข้อนี้ตอบเป็นรอบนะครับจากนั้นเอาเลขมาหารกัน นะครับต่อไปอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ นะครับหาได้จากต้นทุนขาย หาร นะครับหารนะสินค้าคงเหลือโดยเฉลี่ย สินค้าคงเหลือโดยเฉลี่ยเราก็น่าจะรู้จักกันดีวิธีการเฉลี่ยทำยังไง ก็คือเอาสินค้าของสองปีบวกกันแล้วหารด้วยสองมันก็ได้ค่าตรงนี้ นะครับคำตอบข้อนี้ตอบเป็นรอบ นะครับ และสุดท้าย นะครับ อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน นะครับ top up ขึ้นบ่อยมาก นะครับ อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ย มันก็หาได้จากรายได้สุทธิ หารด้วยสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเฉลี่ยเฉลี่ยอีกแล้วนะครับคำว่าเฉลี่ยครูสอนไปหมดแล้วนะ นะครับ และมันต่างกันแค่ตรงเนี้ย แค่ชื่อของสินทรัพย์แต่ละตัวไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับ แต่เวลาหาหาเหมือนกันก็คือเอาสองปีบวกกันแล้วหารด้วยสอง นะครับ นี่เขาทำให้ดูอยู่ นะครับคำตอบข้อนี้ตอบเป็นเท่า นะ นะครับ ทีนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้าย นะครับ หัวข้อสุดท้ายของการ เรียนในบทที่สี่ นะครับ ก็คือในการเปรียบเทียบ ข้อมูลของบริษัทที่เราหาเมื่อกี้ นะครับ การเปรียบเทียบข้อมูลของบริษัทที่เราหาเมื่อกี้ นะครับ กับอะไร กับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม คือมันจะแบบนี้ครับ มันจะมีค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม นะครับ ที่ตั้งไว้ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจรถยนต์ สมมติธุรกิจรถยนต์ มันก็เป็นค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมรถยนต์ ตั้งไว้ อ่ะ สภาพคล่องอาจจะเป็น ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมรถยนต์อาจจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ ส่วนเราหาได้ หนึ่งจุดสอง อะไรแบบนี้ครับ เอามาเทียบกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อันแรกเรามารู้จักความหมายมันก่อนนะครับ ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม นะครับ หรือค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมมันหมายถึงนะครับ อัตราส่วนซึ่งคำนวณจากงบ การเงินของกิจการที่ดำเนินงานอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหลายบริษัท นะครับ หรือทุกบริษัทในอุตสาหกรรมนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ โดยไม่เลือก ฐานะทางการเงินว่าจะดีหรือไม่ดี นะครับ ทีนี้ เรามาดูการเปรียบเทียบอุตสาหกรรม นะครับ การเปรียบเทียบอัตราส่วนเฉลี่ยของอุตสาหกรรม นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน นะครับ ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ข้อมูลเหล่านี้นักเรียนดูหน้าตามันดีๆนะครับ จำหน้าตามันดีๆ มันมาจากตรงนี้ครับ มันมาจากตัวนี้เลยที่เราคำนวณได้ ตัวนี้ครับ ที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้ที่เราทำการหาอันนี้ สามจุดหกห้า เท่า นะครับ สองจุดศูนย์สี่ เท่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า วัน สามสิบแปดจุดสามสิบสามจุดแปด วัน นะครับ ยี่สิบสองจุดสามห้า วัน นักเรียนลองเอามาดูกับตรงนี้ นะครับ มันก็คือสิ่งที่เราคำนวณได้ นะครับ เอามาลง เอามาลงช่องนี้เพื่อเปรียบเทียบกับอัตราส่วน มาตรฐานหรือว่าตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม นะครับ หรือว่าอัตราส่วนเฉลี่ยของอุตสาหกรรมคือตรงนี้ อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ มีค่า หนึ่งจุดห้า เท่า แต่การหมุนเวียนของสินทรัพย์ของบริษัทเรามี หนึ่งจุดแปดสอง เท่า ดีกว่าอุตสาหกรรมแน่นอน เงินทุนหมุนเวียนอย่างถึงแก่นหรือเงินทุนหมุนเวียนเร็วนะครับ มี ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่า นะครับ อุตสาหกรรม นะครับ มี ศูนย์จุดหก แสดงว่าเราดีกว่า นะครับ ระยะเวลาในการเก็บหนี้ นะครับ ระยะเวลาการเราเก็บได้ สามสิบห้า วัน เขา สี่สิบ วัน เราน้อยกว่า น้อยกว่าถามว่าดีกว่าไหม น้อยกว่าย่อมดีกว่าแน่นอน นะครับ ต่อมา ระยะเวลาในการเก็บสินค้าก่อนขาย เรา หกสิบสี่ วัน เขา หกสิบ วัน เรา หกสิบสี่ วัน เขา หกสิบ วัน ครูถามว่า อันเนี้ยมากกว่า ถามว่าดีไหม ไม่ดีนะ แสดงว่าของเราขายช้ากว่าธุรกิจอื่นๆ ถูกไหมครับ อัตราการหมุนของเจ้าหนี้ระยะเวลาถัวเฉลี่ยในการชำระหนี้ เราหมุนอยู่ สิบสี่ รอบ เราชำระ ยี่สิบห้า วัน แสดงว่าเราดีกว่า ดีกว่าเครดิตเราก็ต้องดีกว่า เพราะว่าเราจ่ายหนี้ได้เร็ว ถูกไหมครับ การหมุน ของหรือการบริหารการจ่ายหนี้ของเราทำได้เร็วกว่า ดังนั้นเครดิตของเราก็ต้องดีกว่า ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสภาพเสี่ยง นะครับ อัตราการหมุนเวียนหนี้สินต่อสินทรัพย์ แสดงว่าหนี้สินต่อสินทรัพย์เราน้อยกว่า นะครับ ก็เทียบกันแบบนี้ สิ่งที่โจทย์ต้องให้มานะครับ คือส่วนพวกนี้ เราจะต้องเทียบทุกรายการที่เข้าหาเหมือนตัวอย่างนี้เลย นะครับ เวลาทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็ต้องเทียบ สิ่งพวกนี้โจทย์ต้องให้มาค่าอุตสาหกรรมมาตรฐานเทียบกับ สิ่งที่เราคำนวณได้ การแปลผลหรือการอ่านค่านะครับครูจะสอนในบทต่อๆไป ซึ่งบทต่อๆไปเราจะมาเรียนเจาะลึกแต่ละตัวว่าสภาพคล่องเนี่ย พอหาตัวนี้ หาได้แล้วมันแปลค่าว่าอย่างไร มันหาแบบไหน นะครับ สิ่งที่เราหาหรือเลขที่เราเจอมาเนี่ย นะครับ มันเป็นการ อภิปรายในส่วนไหนของงบการเงินหรือการบริหารหรือการจัดการหรือ อะไรก็ตามในบริษัท แต่ละส่วนมันมีความสำคัญอย่างไร เราจะอธิบายในบทต่อๆไป นะครับ ซึ่งบทนี้มันก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ เราบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว อันแรกเรารู้จักความหมาย สอง เรารู้จักวิธีการเทียบหรือวิธีการใช้สูตรในการหาอัตราส่วนต่างๆ และ สาม การเปรียบเทียบ กับ ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม หรืออัตราส่วนมาตรฐานว่ามันดีกว่ามันน้อยกว่าหรือมันต่ำกว่าอย่างไร นะครับ เนาะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการทำแบบฝึกหัด แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ก่อนที่จะถึงกิจกรรมแบบฝึกหัดครูขอพูดถึงข้อจำกัด ของการใช้อัตราส่วนก่อน เขาบอกว่าในแต่ละบริษัทเนี่ยมันมีนโยบายการบัญชีที่แตกต่างกันออกไป นะครับ เพราะอะไร เพราะมาตรฐานการบัญชีเปิดโอกาสให้เลือกใช้นโยบายการบัญชีวิธีการบัญชีให้มันเหมาะสมกับธุรกิจของคุณ หรือธุรกิจที่ มีความแตกต่างกันออกไป นะครับ ก็ต้องเลือกวิธีการบันทึกบัญชีที่แตกต่างกันออกไป สอง ความแตกต่างภายในของกิจการ นะครับ แต่ละธุรกิจมีความในที่แตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับ สาม การวิเคราะห์อัตราส่วนต้องดูที่ภาพรวม จึงไม่สามารถสรุปได้ว่า วิเคราะห์ได้ดี หรือวิเคราะห์ได้ น้อย หรือวิเคราะห์ได้ต่ำ วิเคราะห์ได้ดีมาก อะไรเงี้ย นะครับ มันเป็นการตัดสินใจมันต้องมองภาพรวมเยอะๆนะครับ และสี่เขาบอกว่ากิจการควรมีอัตราส่วนในระดับที่เหมาะสมนะครับ อาจดูอัตราส่วนเทียบกับอัตราส่วนของตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เขาหาค่าไว้นั่นเอง นะครับสำหรับบทนี้ จบลงแล้วมีทั้งหมดสี่ตอน นักเรียนไปฟังทุกตอน และก็ไปทำแบบฝึกหัดหรือว่ากิจกรรมฝึก โอเคนะครับ